ผู้ชมครับ มื้อนี้มาโรงกลึงอ้อยการช่างภูเขียวครับ ใกล้สี่แยกบายพาส ลาวบอกว่ามีอีแตนนำเด้อว่าซั่นนะครับ มีอีแตนครับ เอาไปขนอ้อยครับ ขนอ้อย ขนข้าวครับ มาครับ ช่างลาวดูแลดีครับ นี่อีแตนเท่าใดเถ้าแก่ อีแตน
25,000 ครับ
อีแตน 25,000
ครับ พร้อมใช้งานเลย
พร้อมใช้งาน พี่น้องมาเอาเลยครับ คุ้มสุดคุ้ม เฉพาะเครื่องนี่ก็หมื่นกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห อีแตนพร้อมใช้งานครับ ขายถืกครับ 25,000 แม่นบ่
ครับ
สุดยอด หาถืกกว่านี้บ่มีอีกแล้ว นั่นเบอร์โทรแล้วนั่นนะ โทรมาแล้วครับเด้อท่านผู้ชมครับ เห็นบอกว่ามีอันนั้นอีก เดี๋ยวๆ มีรถหกล้อป่ะเนี่ย ไปเบิ่งรถหกล้อครับ มาเบิ่งรถหกล้อครับ เป็นที่สะดุดตาแน่เด้อ หกล้อคันนี้เนาะ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ ให้เบิ่งภายนอกก่อนครับ เบิ่งภายนอกก่อนครับท่านผู้ชมครับ รถหกล้อครับ ไปขนข้าวขนอ้อย ไปแก่งัว ไปพ่อค้านายฮ้อย โอ้ สุดยอดครับ สมรรถภาพเป็นไงครับ สมรรถนะ
ครับ สภาพเยี่ยมครับ
สภาพเยี่ยม
สโลว์ ติดสโลว์ให้เรียบร้อย
ติดสโลว์ให้เรียบร้อย
ครับ เบาคือปิกอัพนี่รถคันนี้
เบาคือปิกอัพ พวงมาลัยพาวเวอร์ ขับง่ายหลายว่าซั่นแล้ววะ
ขับดี
โอ้โห ขับดี
ขับม่วนหลาย
แหนบสบายเลยนะ
ครับ สบาย สโลว์พร้อมใช้งาน
ราคาเท่าไหร่วะท่านพี่น้องถาม
ราคาอยู่ 195,000 บาทครับ
195,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ต่อรอง เอามาเบิ่งทางพี้ครับ ให้เบิ่งช่วงล่างนำ
ครับ เบิ่งช่วงล่าง ตรงกับเสริมเหล็กให้ เสริมตรงไม้ เสริมตรงเหล็ก
เสริมตรงเหล็ก
ครับ
ตรงเหล็กครับ
เขาใส่ 8 ตัน
เขาเจ้าใส่ 8 ตันเตะ
เสริม
อ๋อ เสริมให้แล้ว
ครับ เสริมเหล็กตัวนี้ให้แล้ว
เออ เดี๋ยว
ตัวนี้พวกนี้นะ
เดี๋ยว หม่องใดหม่องเสริมครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราพูดถึงเดี๋ยว
นี่ครับ
ผู้ชม
นี่เป็นไม้เห็นบ่นี่ครับ นี่เสริมเหล็กนะ สาม อ๋อ ไม้ประกบกัน หนึ่ง สอง
เพื่อรับการบรรทุกหนัก
ครับ
ที่จริงมันเป็นตรงไม้เนาะ
ครับ อันนี้เสริมตรงเหล็ก
อันนี้เสริมตรงเหล็ก
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน
ครับ สโลว์ ท้ายสโลว์ บางอย่างสโลว์นี่ สโลว์ มันสโลว์หน่อย
สโลว์มันอยู่รอๆ เกียร์บ่ฮะ
ครับ อยู่ต่อจากเกียร์มาเลย
ต่อจากเกียร์มาหน่อยหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นี่ทางนี้บ่เห็น บังถังน้ำมัน
โอ้ มันบังถังน้ำมันตัวนั้นไหม
สโลว์ต้องข้างพุ่นครับ
โอ้ สโลว์ทางข้างพุ่น นี่นะครับ สภาพครับ กล้องเฮามันอันนี้โพด ให้เบิ่งไกลๆ เนาะ 190,000
ครับ 5,000 บาท
195,000 บาทครับ ภาษีบ่ขาด
ครับ ภาษี
ขาดบ่
เดี๋ยวต่อให้
ขาดก็บ่ยาก เออ ว่าแต่ไป ต่อบ่ยาก พู้นครับ ทางใน ท่านผู้ชม มาเบิ่งอันสโลเจ้าว่า
เนี่ยครับ สโล
ใส่ละ
เอ้ย แบ็ค
โอ้ บักใหญ่นั่นนะ
ครับ นี่สโลใหญ่
อ๋อ นี่ อุ้มปุ้มนี่นะ
ครับผม
โอ้ นี่คือสโล สโลครับ ท่านฟังครับ ท่านผู้ชมครับ 195,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้ ครับ นี่คือเบอร์โทร ร้านโรงกลึงอ้อยการช่างครับ ท่านผู้ชมครับ ติดถนนใหญ่ครับ ขอบคุณครับ เถ้าแก่ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ